นะคะยายหนุ่ย Lifestyle in Japan บอกว่า สุภาษิตสวัสดีค่ะสุภาษิตสวัสดีค่ะน่าจะกำลังรับชมอยู่เปล่าคะพี่เขาและแก้ไขปฏิบัติตาม ที่ท่านแจ้งมาเราก็พร้อมที่จะไปลบเนาะเราก็พร้อมที่จะไปลบ ขอบคุณที่แวะมาทักทายขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้กันและกันจ้า ขอกระตุ้นสัญญาณสักครู่นะคะคุณพี่ๆนะคะจะกระพริบแป๊บหนึ่งนะคะ เรือสินค้าวิ่งผ่านอยู่กลางน้ำเนาะแล้ว ก็ร้านกาแฟอะไรไปอยู่ติดนะแล้วก็ โอ้ใหญ่มากและสวยมากจะ หลายๆคน limit จะยังไม่ถึงนะส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะดาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันจ้า บ้านเปิดชุมชนนะคะต้อนรับเพื่อนๆจ้า ใครมาถึงแล้วก็ทักทาย พี่ๆเพื่อนๆท่านใดมาถึงหน้าบ้านเรือนชานแล้วก็แวะมาส่งกำลังใจให้กันและกันได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ พี่สวัยทักทายอายุนะคะพี่สวัยทักทายอายุจ้า ในท้องในวันนี้ด้วยนะคะค่ะก็น่าจะ อีกสัก7 นาทีนะคะเพื่อนๆดาก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะทุกคนวันนี้รู้สึกว่า สวัสดียายหนุ่ย Lifestyle in Japan ด้วยจ้านะคะคุณไลฟ์สไตล์ใบบัวทักทายยายหนุ่ย Lifestyle in Japan และทักทายมาดามจอยด้วยจ้า ได้นะถามได้ดาทำ ก็เป็นหลายๆอย่างแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรมั่งก็เลยไม่ได้ถาม พี่ดาไม่คะ ไม่บังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีกลุ่มเป้าหมายใหม่ก็ ต้องเดินทางเข้าสู่คนที่เราไม่รู้จักมันจะเกิดเป็นเพื่อน ขอบคุณ กำลังใจอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณยุนะคะทักทายคุณเด่นชัยได้นะคะแล้วก็คุณพิงค์นะคะ คุณเด่น นี่อันนี้โปรไฟล์นะ ชนิดานะคะชนิดาโปรไฟล์นะคะ กดรูปหัวใจให้ ต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ นาคำไห่ขึ้นสองรอบก็ไม่ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะขอบคุณในน้ำใจไมตรีอันดีงามที่แวะมาส่งกำลังใจให้กันและกันจ้าไปก่อนจ้าได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ไม่เข้าอ่ะ บ่าวชัยทักทายบ่าวชัยได้นะจ๊ะ คุณเด่นชัยก็สวัสดีนะคะคุณยุค่ะ รวม stream เรียวโบนัสรวมอยู่ที่เดียวกันอ๋อ ดาก็จะขายเหรียญพวกนั้นอยู่นะคะ นะคะ นอนนะคะหลังบ้านนะไปดูให้แน่นอนแต่ใจเย็นๆนิดนึงก็ไปเรื่อยๆนะคะแต่พยายามไปทุกบ้านเนาะ พยายามไปทุกบ้านนะคะ ตอนนี้ก็แยก playlist มันจะไปอยู่ต่อจากไอ้พวกตั้งค่า dashboard ตรงนั้นอะไปอยู่ตรงนั้นแหละไปอยู่ตรงท้ายๆอะ ออกไปเลยอะ บัวกับพี่มาร์คกับพี่ AI นะคะขออนุญาตเปิดบ้านเปิดชุมชนนะคะต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆชาว creator นะคะแฟนเพจ Facebook ทั้งมือ อ๋อก็ยังอยู่ครบเนาะยังอยู่ครบไหมคะยังอยู่ทั้ง5ท่าน6ท่านไหมคะขออภัยด้วยนะคะ เพิ่งเห็นคอมเมนต์นะพอดีว่า ตอนนี้ดาไทยทอล์กได้เปิดบ้านแล้วนะคะเปิดบ้านแล้วเปิดบ้านรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนสู่เพจดาไทยทอล์กนะคะดาไทยทอล์กก็เปิดบ้านทุกวัน 9:30 น.โดยประมาณนะคะก็มีเขาบอกมีคนผู้มีประสบการณ์ที่เขาได้เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับ ก็ขออนุญาตนะคะแล้วก็ขอความเมตตาช่วยเปิดค่าเปิดตาการมองเห็นให้เพื่อนๆมองเห็นเพจดาไทยทอล์กด้วยนะจ๊ะดาไทยทอล์กก็นาคำไห่นะคะนาคำไห่ทักทายคุณเริ่มทำตามจ้า68ละ ชีพ อีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพสุดท้าย ทำให้เรามีความพยายามพัฒนาตัวเองนะคะ สาธารณะก็มีกฎเกณฑ์มีคนคอยดูแลเราโพสต์ได้วันละ1ครั้งห้ามโพสต์เกินวันละ1ครั้ง วันหนึ่งให้โพสต์ที่เราท่องเป็นเรื่องตลกอะแต่มันก็ ออกมาในแนวขำๆแต่เคี้ยวๆนะขำๆแต่เคี้ยวๆบอกเฮ้ยเวลาผมแชร์ได้ เขาแชร์ไป เพราะว่า เมื่อวันนั้นบอกเรื่องแนะนำเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แวะเข้าไปชมได้นะดาก็มีเหรียญบอกพวก อะไรนะ สัตว์ต่างๆเนี่ย เวลาส่งของเนาะจะต้องมีใบ certification ไปส่งกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเนาะดาก็เป็นคนออกใบ cer อย่างเงี้ยกำหนด จำต้องงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที่ นี่ถ้าไม่เจอก็ไม่ได้ไป พอเจอก็ไป บางทียายหนุ่ยมาแต่ว่ายายหนุ่ยเอาใครเอาอีกอันนึงมา แล้วทีนี้ เราสามารถสร้าง playlist ได้เยอะๆเลย ก็แนะนำเป็นความรู้นิดนึงยาไทยเพราะว่าดาก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะมีไทยก็ทักทายนะคะยาไทยก็ทักทายนะคะคุณดีออนชาแนลนะคะป้าไก่ทักทายคุณดีออนด้วยนะคะป้าไก่ทักทายคุณอรไทย ทักทายแม่จันได้จ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ทักทายแม่จันก็ทักทายเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ยายหนุ่ย Lifestyle in Japan บอกว่า สุภาษิตสวัสดีค่ะสุภาษิตสวัสดีค่ะน่าจะกำลังรับชมอยู่เปล่าคะพี่เขาก่อนเพิ่งจะสร้าง playlist ได้ เข้าไปโพสต์คลิปเรียว มันจะมีบอกว่า ของเราใครมาดูคลิปเราตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์เสร็จแล้วกลับไปดูคลิป ไม่อย่างนั้นถ้าคุณตอบคอมเมนต์อย่างเดียวคุณจะไม่ได้กลับไปดูคลิปเขาเลย เพราะว่าคอมเมนต์มันก็จะมาเรื่อย เราก็เลยบอกเอาไว้ก่อน พอเราบอกเอาไว้ก่อนทีนี้หาไม่เจอเลยปุ่มรีมิก เราก็เลยไม่มีปุ่มรีมิก ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันจ้า อันเอาบุพชาติมาคอมเมนต์ที่คลิปให้นะเด้อ